มองดูท้องฟ้าได้ดูสดใส มองดูฟ้าไกลยังคงเห็นดาว มองดูก้อนเมฆยังเป็นสีขาว แตกต่างจากรักเราที่เป็นสีดำ ฉันนั่งกุมขมับตอนเธอไปไม่กลับ ความรักที่แสนหวานมันเปลี่ยนกับตาลปัตร สิ่งที่เธอทำมันก็เหมือนกับว่าที่มีแล้วหายแต่มันยังไม่จากถ้าผ่านไปได้มันก็คงจะดี แต่ถ้าลองผิดวิธีมันก็คงจะเจ็บ อยากให้เธอนั้นได้ลองคิดอีกที เพราะการที่เธอนั้นทิ้งผมไปมันทำให้ผมเจ็บ เธอคงไม่รู้ว่าทำให้ผมเจ็บ กับเรื่องแบบนี้ที่ผมไม่แค่เข็ดอยากบอกให้รู้ว่าใจผมเจ็บแต่ที่เป็นแบบนี้เพราะใจผมยังเด็กไป และก็อยากขอร้องว่าเธออย่าไปกอดใคร เพราะทั้งหมดชีวิตของผมไม่เคยเป็นของใคร ถึงแม้ว่าตอนนี้เธอจะไกลลืมหมดใจ แต่อยากขอย้ำอีกทีว่าฉันไม่เคยเป็นของใคร อืมแต่พอดูท้องฟ้าในตอนเธอทิ้ง และดูฟ้าไกลที่มืดมนในตอนเมฆที่เป็นสีเทามันยิ่งชัดเจนว่าเธอแตกต่างขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านห้าแยกโนนหายหัวใจก็คิดถึงเธอง่ายตั้งรูปโปรไฟล์เอาไว้ที่หน้าปก เพราะว่าใจผมไม่เคยสกปรก และถ้ามีคนถามว่าเราเป็นไรกัน ก็แค่ตอบว่าเราเป็นแฟนกัน ทุกความสัมพันธ์ผมไม่คิดปกปิด แต่เธอยังบอกว่าสนิทและไม่เคยเป็นไรกัน หูสองข้างนี้ก็เริ่มที่จะหนวกดวงตาก็เริ่มที่จะบอดจึงเริ่มหยุดมูเธอและละลึกคำตอบว่าเราสองคนไปกันไม่รอดหรอก และเธอก็คงไม่ต้องบอก เธอคงไม่รู้ว่าทำให้ผมเจ็บ กับเรื่องแบบนี้ที่ผมไม่แค่คิด และผมก็อยากบอกให้รู้ว่าใจผมเจ็บ แต่ที่เป็นแบบนี้เพราะใจผมยังเด็กไปมีแค่ใจมันก็คงไม่พอ และดูท่าตัวเธอนั้นก็คงไม่รอ ผมก็ยังเป็นได้เพียงอยู่เนียหรือคอนทอที่เวลาเรียกเธอลุกไปไม่ต้องรอ มีหน้าที่แค่ถูกโยนรอเธอกลับมาคลอ หรือจะเปรียบผมเป็นเหมือนโลกกับตันที่โคตรจะแข็งแรงแค่แค่ดันขาลงได้เพียงไม่มีดาฟันลงแรงแรงและทั้งหมดนี้ไม่ต้องการที่จะเสียแทง แค่จะบอกว่ารักเรามันถึงจุดที่จะเปลี่ยนแปลง แต่พอดูท้องฟ้าในตอนเธอทิ้งและดูฟ้าไกลที่มืดมนเห็นก็ไม่รู้ว่าทำให้ผมเจ็บ กับเรื่องแบบนี้ที่ผมไม่แค่คิดแต่บอกให้รู้ว่าใจผมเจ็บ แต่ที่เป็นแบบนี้เพราะใจผมยังเด็กไป มีแค่ใจมันก็คงไม่พอ และรู้ท่าตัวเธอนั้นก็คงไม่รอผมก็ยังเป็นได้เพียงโยเนียหรือคอนทอที่เวลาเรียกเธอรู้ไปไม่ต้องรอมีหน้าที่แค่ถูกโยนรอเธอกลับมาคลอหรือจะเปรียบผมเป็นเหมือนโลกกับตันที่โคตรจะแข็งแรงแกก็ดันขาลงได้เพียงไม่มีดาบฟันลงแรงแรงและทั้งหมดนี้ไม่ต้องการ ที่จะเสียดแทงแค่จะบอกว่ารักเรามันถึงจุดที่จะเปลี่ยนแปลงแต่พอดูท้องฟ้าในตอนเธอทิ้งและดูฟ้าไกลที่มืดมนเห็นดาวเมฆที่เป็นสีเทามันยิ่งชัดเจนว่าเธอแตกต่างและเธอคงไม่รู้ว่าทำให้ผมเจ็บกับเรื่องแบบนี้ที่ผมไม่แค่แค่อยากบอกให้รู้ว่าใจผมเจ็บแต่ที่เป็นแบบนี้เพราะใจผมยังเด็กไป เธอเป็นเหมือนแม่แม่ผู้เพ้อดวงอยู่ที่ทำจะฆ่าผมเลยก็ได้ไม่แต่ความจริงเธอไม่ยอมทำเธอเลือกจะทรมานให้ผมมีข้อผิดพลาดเก็บเป็นความจำแต่ผมก็เป็นโจ๊กเกอร์ที่ทนเจ็บและไม่เคยจำผมอาจจะมีไม่พร้อมไม่มีทองเรือนเธอให้เพียงแค่พี่น้องไม่มีกลอนเรียงหัวใจก็เปรียบเหมือนบ้านที่มีกลอนเดียวแต่เธอก็ที่จะโยนกุญแจที่มีแค่อันเดียวแต่พอดูท้องฟ้าในตอนเธอทิ้งและมองดูฟ้าไกลที่มันมืดมน เห็นแค่เพียงก้อนเมฆที่เป็นสีเทามันก็ยิ่งชัดเจนว่าเธอแตกต่างและไม่ต้องมาอ้างว่าเธอจะปรับปรุงผมก็แค่คนมีปัญหาตอนที่คุณจบกันความเชื่อความไว้ใจที่เป็นเหมือนกุญแจตอนนั้นคุณโยนทิ้งแล้วไม่มองเหลียวเลยเธอคงไม่รู้ว่าทำให้ผมเจ็บ กับเรื่องแบบนี้ที่ผมไม่แค่เข็ดแต่บอกให้รู้ว่าใจผมเจ็บแต่ที่เป็นแบบนี้เพราะใจผมยังเด็กไป เด็กไป เด็กไป